วันนี้ทีมงาน โฟร์ ทรี เดินทางมาเนี่ยข้างหลังผมนะครับโอ้โหพื้นที่ตรงนี้นะครับแหล่งที่ปลูกกล้วยหอมแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีอำเภอท่ายางและนี่คือเจ้าของสวนนะครับแปลงนี้นะครับประสบผลสำเร็จจากการใช้ โฟร์ ทรี อย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังจากปากผู้ใช้นะครับครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ ปุญญวี ภูริพัฒนนพคุณค่ะ
พื้นที่เยอะไหมฮะ
พื้นที่สองไร่กว่าๆค่ะ
ปลูกกี่ต้นนะพี่
สองพันต้นค่ะ
อันนี้นะครับถ้าเป็นคนที่ปลูกกล้วยแล้วนั่งหัวเราะผมแน่เลยเพราะว่าพื้นที่สองไร่กว่าแถวนี้เขาปลูกกันกี่ต้นเนี่ย
ใช่ สองไร่กว่าๆเขาก็ปลูกประมาณแปดร้อยต้น
แรกๆเนี่ยคนที่เขาที่เขาเป็นมืออาชีพปลูกกล้วยอยู่แถวนี้
ค่ะ ค่ะ
เขามาบอกว่าไงครับ
เขามาหัวเราะแล้วก็บอกว่าไม่ได้เครือแน่นอนบอก
ไม่ได้เครือแน่นอน
มันถี่จัดคือเหมือนเหมือนปลูกเอาต้นน่ะ
อืม
ค่ะ
ของพี่เนี่ยปลูกมากกว่าเขาสองเท่า
ค่ะที่
ปลูกทีเลย
ค่ะ ที่น้อย
ที่น้อยแต่ต้องการผลผลิตเยอะอ่าแล้วมั่นใจอย่างไรครับว่าจะสามารถสร้างผลผลิตได้
ค่ะ ก็พอดีมีพี่ที่รู้จักกันสิบปีแล้วเขามาแนะนำ
อืม
โฟทีเนี่ยค่ะ
นะครับ
ว่าเออใช้ดีนะ คือตอบโจทย์ได้นะกับพืชสวนพืชไร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราก็เลยลองเลย
แล้วใครฉีดพี่
พอดีลูกลูกชายมีโดรน
อ๋อ
โดรนพ่นยาค่ะ ใช้โดรน
ฉีดฉีดบ่อยไหมพี่
ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ก็คือเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสี่ครั้ง
ค่ะ ฉีดตั้งแต่พอปลูกได้สิบห้าวัน
อืม
แล้วก็ปาดหน่อ พอหน่อจิ้มขึ้นมานิดนึงก็ฉีดเลย คือ
ใบอ่อนๆใบอ่อนๆโผล่ขึ้นมาก็ฉีดได้
โดนดินด้วย โดนดินด้วย ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้แปดเดือนแล้วก็ยังฉีดอยู่
ก็ยังฉีดอยู่
ค่ะ
ที่สังเกตคือต้นสูงนะฮะสูงไปนิดนึงแต่ว่าที่เห็นก็คือหวีใหญ่เครือใหญ่แล้วก็ได้ผลสวยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เครือหนึ่งนี่ติดประมาณกี่หวีฮะ
เครือหนึ่งก็มีหกเจ็ด หกเจ็ด
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้ขนาดปลูกทีนะฮะแล้วถ้าเกิดปลูกตามสูตรเขาเว้นสักหน่อยนึงหรือขยับไปสักวาหนึ่งเนี่ยน่าจะได้แปดถึงเก้าหวีเป็นไปได้
ค่ะ ลูกลูกชายบอกคราวหน้าจะปลูกห่างแล้วก็เอาเก้าหวี
โอ้โห
ซึ่งไม่มีใครทำได้นะเก้าหวีที่นี่
ใช้ยาฆ่าเชื้อราไหมฮะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ ใช้แต่โฟทีอย่างเดียว
แต่ยาฆ่าเชื้อราไม่ใช้เลย
ไม่ใช้ค่ะ
ในขณะที่แถวนี้เขาเป็นตายพายกันเป็นเชื้อราเข้ากันมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
แปลงนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นอาการเชื้อราเข้าเลยบางทีเวลาเขาปลูกกล้วยนะฮะเขาอยากให้ผลสวยๆกันโรคกันแมลงเขาต้องห่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ต้องห่อใช้ถุงพลาสติกสีฟ้าห่อซื้อมา
ใช้ใช้ถุงพลาสติกสีฟ้านะครับ
ค่ะ
ถุงใบเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทค่ะ
ถุงใบละห้าบาท
ค่ะ
เอา สองพัน หน่อคูณนะครับ สองพัน หน่อคือ สองพัน ต้นก็เอา สองพั พันคูณห้าเพื่อจะห่อ
สองพันลูก ค่ะ
ทีละเครือ
ค่ะ
แล้วเขาห่อกันฟรีไหมครับ
ก็ต้องจ้างคนงานมาห่อ ซึ่งเราทำไม่ไหวหรอก ที่แปลงข้างๆนะคะ
อืม แปลงนี้ของพี่ห่อไหมฮะ
ไม่ห่อค่ะ ดูสิคะ คือลูกจะสวย คือสีสวยนวล เราไม่มีเชื้อรา ไม่มีอะไรมารบกวนนะคะ
ผมดูไปนะครับไม่มีการห่อด้วยกระสอบถุงพลาสติกสีฟ้านะครับไม่ต้องพรางแสงเขาไม่ต้องกันแมลงเขา
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องค่ะ แมลงไม่ ไม่มีมากวนนะคะ ไม่ค่อยมี
เห็นบอกว่ามีการใช้ปุ๋ยบ้างแต่ไม่มากเนี่ยทั้งหมดปกติเนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงจะเก็บขายเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยไปเยอะไหมครับ
ห้ากระสอบค่ะ ห้า ห้าลูกอะ
ห้าลูกนี่มันเหมือนแบบดมๆเองนะไม่ได้กินเลยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช้ปุ๋ยน้อยมากเลยครับ
ค่ะ
มีความประทับใจอะไรกับตัวสินค้า โฟร์ทรี บ้างครับบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ประทับใจตรงที่ช่วยให้เราลดต้นทุน แล้วก็ผลผลิตดี คือสามารถตอบโจทย์ได้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยมากมายเลย ผลผลิตเราก็ดีได้ แม้กล้วยเราจะแน่นแสนแน่นนะ เราก็คือต้นจะสูงอะไรก็ได้ทุก ทุกต้นทุกเครือ ทุกต้นทุกเครือไม่มีเสียหายเลยค่ะ แล้วก็ไม่ล้ม ไม่ล้ม แล้วก็ไม่หักค่ะ แม้แต่พายุแรงที่ท่ายางเนี่ยพายุจะแรงมากเลยนะคะ
วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับที่จากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีสวนกล้วยหอมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ